หรือยังไงเนี่ย
ที่เธอประกาศในที่เธอประกาศในเองว่าเธอจะไม่อยู่แก๊งคนโสดมันยังไง
อ๋อเริ่มเลยเหรอ
ไม่ไม่ขอถามเรื่องคู่จิ้นก่อน
อ่ะถามเอางานเข้างานก่อนเธอ
โอเค อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
<laughs>
คือมาโคจรเนเน่
เป็นยังไง
อ๋อปกติอ๋อโอ้ยตายละเข้าเร็วมาก
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเรื่องเร็วเลยเอาทำไมเรารีบ นะคะก็ก็เออมุกมุกทำซีรีส์เรื่อง Shade Girl Love ค่ะแล้วทีนี้ก็ทีมงานก็บอกว่าแบบว่าควรที่จะมีคู่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยหา
อ่าแล้วมาหาแล้วลงตัวในที่เขาได้ยังไงนะ
ก็จริงๆอ่ะชอบพี่ซูมานานแล้วแล้วก็แบบรบกวนพี่ซูมา cast หลายบทมากในค่ายเราแต่ว่า ก็ชอบนะ แต่ว่ายังยังยังไม่ได้สักสักตัวละครนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเราแบบมีสิทธิ์ได้แบบเลือกอะไรเงี้ยเราก็แบบเชิญเชิญพี่ซูค่ะมาเล่นกับเราค่ะ
อ่ะเธอเออ
เขายังไงนะ
อะไรนะคะ
ตกหลุมรักยังไง
ไม่ก็แบบว่า เขาเคยเล่น My Stand In กับพี่เมฆค่ะ แล้วก็แบบว่าเออแอบถามพี่เมฆมาตลอดอยู่แล้วว่าเอ้ยพี่สาวคนนี้คือใครอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเขาสวย
เออ เออก็เลยเปิดตัวเลยหรือยังไง
ก็เลยแบบว่าชวนก็ชวนชวนชวนมาเล่นด้วยกันแล้วพี่เขาก็ตอบรับค่ะ
เออ
ตอบรับเลยไหมคะ
ก็ตอนรู้ว่าเป็นมุกก็ไปเลย
เอ้ย
ไม่ลังเลเลย
จริง
ไม่ลังเลสักหน่อยหรอ
เคย ต้องต้องลังเลอะไร
เออ
มันเป็นความลงตัวยังไงบ้างคะระหว่างเราสอง
จริงๆเราเพิ่งรู้จักกันมาไม่นานแต่ว่า
ใช่ค่ะจริง ๆก็คือเพิ่งรู้จักกันแต่ว่าเหมือนเรารู้สึกว่าชอบที่พี่ซูแบบคล้ายๆเราหลายอย่าง แล้วก็คือแม้แต่ว่า หุ่นส่วนสูงลงไซส์รองเท้าไซส์ตัวแบบ รวมถึงนิสัยด้วยก็แบบเป็นคนชิลๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอนแรกที่เจอมุกก็แบบเฮ้ยมุกเป็นดาราเนาะเราก็เข้าหาอะไรอย่างเงี้ยไม่ถูกแต่พอแบบครั้งแรกเนี่ยมุกก็เข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยแป๊บๆก็แบบสนิทแล้วก็แบบเป็นตัวของตัวเองเร็ว
ประทับใจน้องไหม
คือเห็นน้องเขามานานแล้วน้องเขาทำงานเก่งอยู่แล้วแต่พอมาเจอตัวจริงเป็นกันเองกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยอ่ะ
ใช
ทั้งที่รู้จักกันแบบไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ก็แบบ
่ ใช่
รู้สึกสบายใจ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
อ่ะมุกทีนี้ก็คือมันมันได้มาทำงานด้วยกันเนาะมันก็รวมถึงการที่เรามาจับการเป็นเรียกว่านั่งแท่นอยู่เบื้องหน้าทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังรวมกันอะไรอย่างเงี้ยมันยากเย็นยังไงบ้างสำหรับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้มุกทำบริษัท เอฟ อาร์ ที Entertainment เป็นบริษัทซีรีส์นะคะ ก็จะมีทั้งแบบซีรีส์ Boy Love Girl Love ในปีแรกเนี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างแบบหนักเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำงานเบื้องหลัง ในทุกๆด้านขนาดเนี้ยค่ะพอมาทำซีรีส์มันคือทุกด้านจริงๆแม้กระทั่งเพลงประกอบละครสีแสงอะไรทุกอย่างมันคือแบบทางเราช่วยกันดูกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอที่ถามฟุกไปฟุกบอกว่ามันเริ่มกันมาก็จริงแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เราได้พูดคุยหรือว่าได้แบบเอ้ยแชร์ไอเดียกันยังไงบ้างให้มันผ่านตรงนั้นอันเนี้ย
อ๋อก็คือจริงๆแล้วมุกกับฟุตเราเขาเรียกว่าแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจนเพื่อที่จะได้แต่ละคนก็ทำโฟกัสคนละส่วนแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ก้าวก่ายกันอย่างเงี้ยค่ะ
มันเครียดขนาดไหนเพราะว่าเห็นบอกว่าเราเครียดมาก
มันเครียดไหมเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันอืม
อ๋อมันเครียดไหม มันมันมันเครียดเพราะว่าเราอย่างเงี้ยเราก็มีแบบพี่เข้ามาในสังกัด
กำลังใจ
เออนี่ก็กำลังใจใช่แต่ว่าเราก็คาดหวังว่าเราก็อยากให้ยังไงก็อยากให้พี่ได้ดีขึ้นแบบมาอยู่ด้วยกันหรือว่าน้องๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันอ่ะยังไงก็อยากให้ปังขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็มีความกดดันตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
นะ
มันทุ่มสุดตัวถึงขนาดเอาเงินเก็บมาลงทุนเลยใช่ไหม
ใช่ก็ก็ก็เอาเงินเก็บมาลงด้วยแล้วก็แบบ จริงๆก็มีผู้ผู้บริหารท่านอื่นที่ลงเงินด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มันถึงขั้นต้องเสียน้ำตาไหมเพราะความ
เพราะ
มันก็มีมันก็มีเสียน้ำตาบ้างมันก็เครียดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กดดัน
แล้วเราจัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไงรับมือกับความเครียดยังไง
จัดการยังไงเหรอ ก็จริงๆก็จริงๆก็ หุ้นส่วนก็ให้ให้กำลังใจกันอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงน้องๆหรือว่าแบบเพื่อนในค่ายพี่ซูอย่างเงี้ยก็แบบให้กำลังใจมุกอย่างเงี้ยค่ะ
แบ่งหน้าที่กับคุณได้ลงตัวใช่ไหม
อะไรนะคะ
แบ่งหน้าที่กับคุณได้ลงตัว
แบ่งหน้าที่กันลงตัวเพราะว่าฟุตเขาดู production เป็นส่วนใหญ่แล้วมุกก็ดูแบบ management artist management อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะโมพี่ถามหน่อยล่าสุดนิชาไปกดไลค์โตโน่แล้วข่าวเนี้ยมันเป็นกระแสออกมาเราเห็นข่าวนี้ไหม
เห็นข่าวแต่หนูไม่ทราบเลยจริงๆไม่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 รู้เลยค่ะ
เราไม่ได้คุยกับเพื่อนเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ได้คุย
เหมือนคนก็คนก็บอกว่า อย่าบอกนิชาว่าแบบว่าอย่าอย่าไปอย่ากลับไปอะไรแบบเนี้ยเรามอง
อ๋อ หนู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 แล้วแต่แต่ว่าหนูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแบบเพราะว่าเราไม่คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ
ส่วนตัวเราเป็นห่วงเพื่อนไหมถ้าเพื่อนแบบ
ตอนนี้เออตอนนี้จิตใจเพื่อนเป็นไงบ้าง
เออ
จิตใจเพื่อนเหรอหนูว่าโอเคนะเพราะว่า เป็นคนที่โฟกัสงานซะส่วนใหญ่เขาเป็นคนที่แบบว่างานน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเขาที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วการที่ไปกดไลค์มันมันจะสื่อถึงว่าเขาจะกลับไป return ไหมหรือยังไง
หนูว่ามันหนูว่ามันแปลอะไรไม่ได้เท่าไหร่การกดไลค์ใช่ไหม
อืมอ่ะนั้นให้ฝากดีกว่าสุดท้ายก่อนฝากซีรีส์แล้วก็
ค่ะ
รู้ของเราจ้าใครให้สู้สู้ฝากอ่ะสู้สู้
ได้
พูดหน่อย
ก็ ขอโทษทุกคน ฝาก ได้ก็ฝากซีรีส์เรื่องเฉดด้วยนะคะซู ก็เต็มที่กันมากมุกเนี่ยกับทาง เอฟ อาร์ ที เนี่ยก็เต็มที่มากๆแล้วน้องๆด้วย
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามา insert
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวน้องๆขอเรียกน้องๆเข้ามา
เดี๋ยว
อ่าอ่า
ได้ไหมคะ
น้องๆมาด้วย
อ่ะอ่ะแล้วเข้ามาเข้ามาซ้อนๆเลย ขอบคุณมากนะคะฝากฝากลูกๆด้วยมีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยวันนี้ก็มาเดินแบบด้วยกัน
โอเคจ้า
ค่ะฝาก เอฟ อาร์ ที Entertainment นะคะแล้วก็ซีรีส์เฉดค่ะ เป็นโรงเรียนหญิงล้วนก็เลยมีนักเรียนเยอะ <laughs>
โอเค โอเคนะ อ่ะ